สวัสดีครับ บ้านรถก็สำคัญนะครับ สุขภาพก็สำคัญเช่นกัน มื้อนี้ผมสิมาคุยเรื่องนะครับ ประกันเนาะครับ สิมาคุยเรื่องประกันนะครับ ประกันแบบสุขภาพแบบเหมาจ่ายเนาะครับ อยากแนะนำนะครับ ช่วงนี้ก็โรคภัยก็หลายเนาะครับ เห็นเข้าโรงพยาบาลยามใดก็จ่มหาแต่ประกัน จ่มหาแต่ประกันนะครับ ก็อยากแนะนำประกันดีๆนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้เพื่อน ให้คนที่สนใจทำประกันเนาะครับ ให้คนที่สนใจสุขภาพเนาะครับ ได้รู้ว่าไทยประกันของเราออกประกันแบบใหม่มาเป็นแบบเหมาจ่ายนะครับ 15 ล้านบาทต่อปีนะครับ คุ้มครอง 15 ล้านบาทต่อปีนะครับ บ่ต้องกังวลเรื่องค่าส่วนเกินนะครับ สุขภาพแบบเก่าต้องแบ่งจ่ายส่วนแรก ส่วน 1 ส่วน 2 ส่วน 3 ต้องรอคอยระยะเวลา 90 วัน ถ้าเกิดเป็นโรคเก่าต้องรอคอย 90 วัน เขาจั่งสิคุ้มครองนะครับ แต่อันนี้นะครับ คุ้มครองตั้งแต่บาทแรกครับ บ่ต้องรอคอย เพราะว่าวงเงินรักษาจ่ายตามความเป็นจริง 15 ล้านบาทต่อปีนะครับ เห็นว่ามันดีนะครับ เลยแนะนำนะครับ นี่ ค่าห้องนะครับ ค่าห้อง 6,000 บาทนะครับ โรงพยาบาลกรุงเทพฯ โรงพยาบาลกรุงเทพฯ ประมาณ 5,500 นะครับ อันนี้คุ้มครองเต็มที่ครับ ค่าห้องบ่ต้องเสียค่าส่วนเกินเนาะ สามารถพักรักษาในโรงพยาบาลกรุงเทพฯ หรือโรงพยาบาลใหญ่ๆ ได้ตามสบายนะครับ วงเงินรักษา 15 ล้านบาทต่อปีเนาะ แล้วก็ค่ารักษาอื่นจ่ายตามความเป็นจริงนะครับ บ่ต้องคิดยากเรื่องอันค่าส่วนเกินอีกต่อไปนะครับ ตอนนี้ จบครบ สุขภาพจบครบที่เดียวนะครับ แล้วก็เฉลี่ยตกแค่มื้อละ 60 บาทนะครับ เฉลี่ยตกมื้อละ 60 บาท รายเดือน 2,000 กว่าบาท 2,046 บาทนะครับ คำนวณจากหญิงอายุ 30 ปีนะครับ เป็นช่วงที่ประกันเฮ็ดได้ถูกมากนะครับ เบี้ยถูกนะครับ ในช่วงอายุประมาณ 20 ปีฮอด 59 ปีนะครับ เบี้ยประกันสิถูกเนาะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ทักแชทได้เลยนะครับ ทักแชทได้เลยครับ เห็นว่ามีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแหน่เด้อ ขอบคุณครับ